สวัสดีค่ะ เด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูน้ำอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนของเราค่ะ เดี๋ยวคุณครูน้ำนะคะจะมาแนะนำนะคะว่าในโรงเรียนของเราเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามารู้ บุคลากรนะคะภายในโรงเรียนก่อนนะคะ บุคลากรนะคะคนแรกนะคะคือผู้อำนวยการสถานศึกษานะคะแล้วก็อาจจะเป็นนะคะรองผู้อำนวยการสถานศึกษาค่ะแล้วก็คุณครูหรือภารโรงนะคะหรือแม่บ้านนะคะเป็นต้นนะคะเด็กๆข้อต่อไปค่ะสถานที่ต่างๆในโรงเรียนนะคะห้องเรียนนะคะจะต้องมีสำหรับการเรียนรู้นะคะต่อไปห้องน้ำค่ะใช้สำหรับการขับถ่ายหรือทำกิจวัตรประจำวันของเด็กๆนะคะ สถานที่ต่อไปในโรงเรียนนะคะก็คือโรงอาหารค่ะใช้สำหรับรับประทานอาหารนะคะแล้วก็ ต่อไปนะคะคือสนามเด็กเล่นนะคะใช้ทำกิจกรรมต่างๆในการกิจกรรมกลางแจ้งของเด็กๆนะคะ หรือนะคะจะทำกิจกรรมออกกำลังกายนะคะเช่นคุณครูนะคะพาเด็กๆออกลงไปเล่นสนามเด็กเล่นค่ะ ข้อต่อไปนะคะคือมารยาทของเด็กดีค่ะข้อแรกนะคะไหว้ทักทายเมื่อเจอผู้ใหญ่ค่ะข้อที่สองกล่าวคำขอบคุณเมื่อได้รับของค่ะสามค่ะกล่าวคำขอโทษเมื่อเด็กๆทำผิดค่ะข้อสุดท้ายนะคะแต่งกายถูกระเบียบ ตามกฎของสถานศึกษานะคะเด็กๆข้อต่อไปนะคะคือข้อตกลงในห้องเรียนนะคะเด็กๆจะต้องตั้งใจเรียนค่ะข้อต่อไปนะคะให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆของห้องเรียนนะคะแล้วก็เรียนรู้กฎกติกาในห้องเรียนให้ดีค่ะ ต่อไปนะคะยังอยู่ในข้อตกลงในห้องเรียนค่ะคือทิ้งขยะให้ถูกที่ค่ะแล้วก็รักษาความสะอาดภายในห้องเรียนของเรานะคะเพื่อที่ห้องเรียนของเรานะคะจะได้น่าอยู่นะคะเด็กๆจบไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนนะคะในหน่วยเรื่องโรงเรียนของฉันค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะคุณครูน้ำฝากไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่สัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ